คุณผู้ชมคะการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยนะคะหรือว่าการนำเข้าเองก็ตามต้องยอมรับว่าเราใช้โลจิสติกระหว่างประเทศด้วยการขนส่งทางเรือมีเปอร์เซ็นต์มากถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะการท่าเรือของประเทศไทยเนี่ยจึงเป็นประตูด่านแรกก็ว่าได้นะคะของการทำมาค้าขายกันระหว่างประเทศและไม่ใช่แค่เป็นประตูค่ะแต่นี่คือเป็นหน้าเป็นตาได้ด้วยค่ะการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมการท่าเรือกับประเทศต่างๆเนี่ยนะคะที่เขามีท่าเรือเหมือนกันต้องบอกแบบนี้ว่าการแข่งขันสูงมากๆค่ะแต่ประเทศไทยของเราก็ต้องมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีค่ะที่จะต้องคว้าเอารายได้แล้วก็การพัฒนาในส่วนนี้ให้ได้เปรียบกว่าคู่แข่งวันนี้เราจึงจะมาพูดคุยกันนะคะถึงแนวทางแล้วก็ทิศทางในการพัฒนาการท่าเรือของประเทศไทยให้ก้าวหน้าแล้วก็เป็นท่าเรือระดับโลกให้ได้ด้วยค่ะวันนี้จะมาพูดคุยกันกับคุณเกรียงไกร ไชยศิริวงศ์สุขนะคะท่านผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะผอ.คะในส่วนของการท่าเรือของเราเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้เพื่อส่งออกนำเข้าเนี่ยอย่างคึกคักกลับไปเท่ากับช่วงก่อนโควิดแล้วหรือยังคะขอทราบสถานการณ์นี้ด้วย
ครับ ครับโดยภาพรวมต้องเรียนครับว่าการขนส่งระหว่างประเทศ ซึ่งมีสองลักษณะนะครับ การขนส่งลักษณะตู้สินค้า อันนี้ผมเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ในหลังโควิดมาเองเนี่ยนะครับตัวเลขก็ถือว่าจริงๆไม่ได้ถือว่า drop เลย ด้วยเหตุผลเพราะว่ามีการขนส่งทางด้านที่เกี่ยวกับด้านโลจิสติกที่เกี่ยวกับด้านอีคอมเมิร์ซเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
นะครับอันอันนี้อันนี้เป็นอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีการขนส่งค่อนข้างเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งทำให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ก็คือการขนส่งประเภทรถยนต์ การทั้งการขนการนำเข้าชิ้นส่วนนะครับ แล้วนำมาประกอบ แล้วเราก็มีการส่งออกไปยังต่างประเทศ
อืม
นะครับ เราจะเห็นว่าการขนส่งรถยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยดูจากตัวเลขที่ท่าเรือแหลมฉบัง ปีนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ นั่นก็แปลว่าการขนส่งนะครับทั้งในแง่เชิงตู้ในเชิงของรถนะครับ ก็ทำให้มันเป็นในแง่ของตัวทั้งวัตถุดิบ และก็สินค้าที่ระหว่างของการแปรรูป และจนกระทั่งถึงตัวสินค้าที่เป็นลักษณะสำเร็จรูปนะครับเพิ่มออกมากขึ้นครับ
อืมก็ มีความคึกคักแต่ทีนี้ค่ะว่าด้วยเรื่องของท่าเรือประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งของเราก็มีประเทศไทยของเราค่ะมีจะมีการยกระดับให้ท่าเรือของประเทศไทยเนี่ยขึ้นสู่ระดับสากลระดับโลกได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ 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 ต้องเรียนครับว่าอย่างแรกเลยที่ปัจจุบันเราเองต้องเรียนครับว่าท่าเรือแหลมฉบังเราเนี่ยอยู่ลำดับ ยี่สิบ ของโลก
อืม
นะครับ เรามีการขนส่งตู้สินค้าเนี่ยประมาณ แปดจุดแปด ล้าน ที ยู ก็คือตู้ที่เป็นตู้ ยี่สิบ ฟุต
ค่ะ
นะครับ การยกระดับที่จะให้เป็นท่าเรือชั้นนำของโลกเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องทำตั้งแต่การวางโครงสร้าง นะครับของท่าเรือ การให้ความสำคัญของท่าเรืออัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Port การนำเอาเทคโนโลยีเอานำนวัตกรรมต่างๆนะครับเข้ามาใช้เพื่อที่จะปรับปรุงท่าเรือให้มีประสิทธิภาพ ให้มีความสามารถนะครับในการที่จะเชื่อมโยงนะครับเนื่องจากการค้าเนี่ยเรา ไม่ใช่ทำการค้าใน ประเทศเราอย่างเดียวนะครับการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งการยกความสำคัญดังกล่าวเพื่อที่ให้ท่าเรือเราเนี่ยเป็นเป็นเมืองท่าที่เรียกว่าเกตเวย์ที่ให้ทุกประเทศเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็สายเรือนะครับการ ผู้ประกอบการนะครับท่าเทียบเรือหรือผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญของบ้านเรานะครับการเป็นเมืองท่านะครับประกอบกับการที่จะเชื่อมโยงไปในลักษณะของการทำงานระหว่างของประเทศเพื่อนบ้านนะครับนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะยกจากเมืองที่เป็นเกตเวย์
อือฮึ
นะครับให้เป็นศูนย์กลางภูมิภาคด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
อืม
มีความสำคัญที่จะต้องเอาเทคโนโลยีต่างๆนี้เข้ามาใช้ ควบคู่กับการที่จะต้องพัฒนาเขาเรียกว่าเมืองท่าด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะท่าเรือก็คือเป็นสถานที่ที่มีการนำเข้านะครับส่งออกตัวสินค้า
ค่ะ
นะครับแต่การพัฒนาควบคู่กับชุมชนโดยรอบที่เรียกว่าพัฒนา สร้างให้เป็นเมืองท่าที่เรียกว่า Port City ก็มีความสำคัญเช่นกันนั้นผมเชื่อว่านะครับ
อืม
ท่าเรืออัจฉริยะที่เราจะอยู่ระหว่างการดำเนินการก็จะส่งเสริมให้พัฒนาเมืองสร้างชุมชนเมืองเติบโตทั้งที่เรียกว่าเป็นเมืองอัจฉริยะและทำให้ชุมชนเติบโตควบคู่กับท่าเรือครับ
อืม โอ้โหเห็นเศรษฐกิจขยายตัวภาพมาเลยนะคะว่าโดยรอบของท่าเรือเนี่ยก็จะมีการเติบโตและเศรษฐกิจหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็น smart port หรือว่าท่าเรือดิจิทัลอะไรต่างๆเนี่ยจะมีรูปแบบวิธีการอย่างไรคะท่านคะ
ครับ ครับในอย่างแรกก็คือการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการวันนี้ปัญหาหนึ่งที่เราเจอในภาคปฏิบัติก็คือเรื่องของการจราจรที่รถติด ในท่าเรือเนื่องจากมีการขนส่งสินค้า
อือฮึ อ๋อ
จำนวนมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการขนส่งสินค้าจำนวนมากระบบการบริหารจัดการ เรื่องของการ จราจรภายในนะครับอย่างแรกก็คือการใช้ระบบมาพัฒนาเรื่องการจองคิวรถที่เรียกว่า นะครับตัว Truck Queue System นะครับ
อือฮึ
แล้วก็การเชื่อมนะครับกับในเรื่องของการนำซอฟต์แวร์หรือนำระบบที่เราหวังการพัฒนาการที่เรียกว่านำโปรแกรมที่ว่า Port Community System เพื่อมาเชื่อมโยงนะครับในการบริหารจัดการท่าเทียบเรือเพื่อลดการจราจรแออัดภายในเขตท่าเรือซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการจะเติบโตของท่าเรือนั้นก็จะดูเรื่องประสิทธิภาพต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเอาระบบเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยควบคู่กับการที่มีการลงทุนนะครับทั้งตัวฮาร์ดแวร์นะครับตัวซอฟต์แวร์เพื่อเชื่อมโยงในการทำงานกัน
ค่ะ อือฮึ อืม
การนำระบบนะครับที่เรียกว่าระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยเพื่อให้การพัฒนาการประมวลผลให้เกิดความรวดเร็วความคล่องตัวมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับควบคู่กับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานซึ่งในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเราลงทุนในส่วนที่เป็น
ค่ะ
การลงทุน เขาเรียกว่าระยะที่สามคือเฟสสาม
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราขนส่งสินค้าในระยะที่หนึ่งและที่สองเนี่ยสามารถมีกำลังนะครับการรองรับได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ล้าน ที ยู แต่เมื่อเราลงทุนเฟสสามเสร็จเนี่ยเราจะเพิ่มได้อีก
อืม
เจ็ด ล้าน ที ยู เป็น สิบแปด ล้าน ที ยู
อือหือ
การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับความคล่องตัวเพราะการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้มันแข่งขันกันที่ หนึ่ง เรื่องของเวลาความรวดเร็ว
ใช่ค่ะอืม
แล้วก็แข่งขันกันที่ของต้นทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการส่งมอบและการใช้ ข้อมูลนะครับในการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญครับ
อืม อืมก็เรียกได้ว่าเมื่อนำเอาเทคโนโลยีมาผสานแล้วเนี่ยเอาละระยะเวลาในการเดินเรือเนี่ยส่วนหนึ่งแต่เมื่อถึงท่าเรือทุกอย่างจะรวดเร็วเป็นระบบฉับไว
ถูกต้องครับนี่เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาในการควบคู่ครับ
อืม ค่ะพูดถึงท่าเรือเนี่ยบางทีจะนึกถึงออกก็มีท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือกรุงเทพแต่จริงๆประเทศไทยเรามีท่าเรือมากกว่านั้นใช่ไหมคะผอคะ
ครับ มีครับเรามีท่าเรือทั้งหมดเนี่ยห้าท่าเรือนะครับท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดก็คือท่าเรือแหลมฉบัง
อือหือ
นะครับที่มีขีดความสามารถเนี่ยนะครับปัจจุบันรองรับได้ สิบเอ็ด ล้าน ที ยู
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถขนส่งสินค้านะครับที่เป็นตู้สินค้าขนส่งนะครับในลักษณะที่เป็นรถยนต์
อือหือ
รวมถึงเป็นท่าเรือท่องเที่ยวด้วยนะครับท่าเรือท่องเที่ยวน้ำลึกเนี่ยเราก็จะเข้าที่แหลมฉบัง
อืม ค่ะ
ซึ่งนำมาซึ่งรายได้นะครับส่วนที่สองก็คือท่าเรือกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นท่าเรือแม่น้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเป็นท่าเรือสำคัญที่อยู่กับการท่าเรือปีนี้เราครบเจ็ดสิบสองปีละ
โอ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการ
้
เขาเรียกว่าขนส่งสินค้าในประเทศและก็เชื่อมโยงกับแม่น้ำทั้งระบบ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ในท่าเรือกรุงเทพเองสิ่งที่เรากำลัง ยกระดับก็คือการ พัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพและดูในเรื่องรูปแบบของตัวโมเดลธุรกิจใหม่ๆเช่น
ยังไงคะ
นะครับเรื่องของ การเป็นท่าเรือที่รองรับเขตปลอดอากรนะครับเรียกว่า Free Zone Port
อ๋อ
ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับเนื่องจากอันนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าในอีกสัก สองถึงสาม เดือนคงจะเห็นหรือแม้แต่การที่จะยกระดับของท่าเรือที่เป็นเขาเรียกว่า Transshipment Port นะครับที่เรียกว่าสินค้าถ่ายลำที่ยังมีการขนส่งระหว่างประเทศแต่คราวนี้เนื่องจากในบริเวณกรุงเทพอาจจะรถติดเราก็ถ่ายลำไปยังท่าเรือแม่น้ำในพื้นที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยที่ลดการจราจรในกรุงเทพแต่สามารถที่จะเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและนำและนำส่งนะครับตัวทั้งวัตถุดิบหรือสินค้าสำเร็จรูปไปยังท่าเรือแม่น้ำในท่าเรืออื่นนะครับอันนี้เราก็อยู่ระหว่างของการที่จะทำให้เป็นรูปแบบนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ที่เป็นรูปธรรมขึ้น ในส่วนอื่นก็จะมีท่าเรือภูมิภาคซึ่งประกอบด้วยสามท่าเรือนะครับคือท่าเรือที่ระนองที่จะเป็นท่าเรือเดียวที่เชื่อมโยงทะเลทางฝั่ง
ค่ะ อา
ทาง
ตะวันออก
เป็นเขาเรียกว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มประเทศที่เรียกว่าบิมสเต็ก
ตะวัน
คือทะเลอันดามันก็คือกลุ่มประเทศเอเชียใต้อินเดียบังกลาเทศพม่าเป็นต้น
คืออย่างไรคะ อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นท่าเรือสำคัญในอนาคต
ค่ะ
ส่วนอีกสองท่าเทียบเรือท่าเรือก็คืออยู่ที่ท่าเรือ พาณิชย์เชียงแสนนะครับกับท่าเรือเชียงของ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่สนับสนุนด้าน ทาง ลุ่มแม่น้ำโขง
อือฮึ
นะครับ
แต่ละท่าเรือเนี่ยจะมีสินค้าหลักๆที่ที่ใช้ในการ ขนถ่ายกันแตกต่างกันด้วยไหมคะ
แตกต่างกันครับก็ขึ้นอยู่กับว่าศักยภาพของแต่ละท่าท่าเรือนะครับโดยเฉพาะแหลมฉบังเนี่ยถือว่าขนส่งสินค้าทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าสินค้าสำคัญสองสินค้าใหญ่
อืม
นับ ไม่รวมถึงสินค้าประเภทอื่นๆนะครับซึ่งก็ถือว่าทำให้เป็นจุดหนึ่งที่สายเรือนะครับหรือประเทศอื่นๆมาใช้บริการที่ท่าเรือเมืองไทย
ค่ะ อืม
และจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสำคัญอย่างมากที่จะยกระดับของ
ค่ะ
ท่าเรือก็คือการให้ความสำคัญด้าน สิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตร
โอ้
นะครับที่เรียกว่า Green Port อันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับเพราะว่าการพัฒนาที่เป็นถึงแม้ว่าเราจะเป็นท่าเรืออัจฉริยะแล้วแต่การคำนึงสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะสิ่งที่ผมเชื่อว่าทั้งห้า
ยอด เยี่ยม ค่ะ ค่ะ
ห้าท่าเรือที่เราจะพยายามผลักดันก็คือการใช้ กลุ่มที่เรียกว่า อี วี นะครับการเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่เนื่องจากการขนส่งสินค้าที่เรียนคุณนันในช่วงแรกนะครับว่าพอรถติดมันก็เกิดมลภาวะทำยังไงที่เราจะปรับเปลี่ยนรถกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้
อืม ค่ะ ใช่ ก็จะเป็น อี วี แบบเนี้ยเป็นไฟฟ้าโอ้โฮ
ใช้เป็นตัว อี วีแทนซึ่งก็จะทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดเงินและที่สำคัญคือลดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเรียกว่ามีการพัฒนานะคะเพื่อยกระดับท่าเรือประเทศไทยให้เป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลกนะคะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะท่าเรือบริเวณโดยรอบค่ะก็จะมีการพัฒนาทางด้านของเศรษฐกิจไปทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นรักสิ่งแวดล้อมด้วยและการพัฒนาเหล่านี้คงจะได้เห็นในอีกไม่ช้าใช่ไหมคะท่านผอคะ
ใช่ครับผมครับ
ติดตามกันได้เลยวันนี้ขอบพระคุณท่านผออย่างยิ่งนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาท่าเรือของประเทศไทยขอบพระคุณด้วยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ